เฮ้ย
อุ้ยพี่
นี่เมื่อไหร่จะจ่ายวะ
ผม ขอเวลาหน่อยนะพี่ของก็ขายไม่ค่อยดีเลยครับ ผมจะพยายามหาให้นะพี่นะ
พรุ่งนี้นะเว้ย
เอ่อ ถ้าผมจะพยายามครับพี่ จะให้ทั้งต้นทั้งดอกเลยนะครับถ้าขายได้ครับ
เฮ้ย พรุ่งนี้แน่นอนนะเว้ยเดี๋ยวกูจะเข้ามาใหม่
ครับครับพี่ผมจะพยายามนะครับ โอ้ย
เจ๊เจียวยา
เนี่ยเกลือหมดหรือยังครับเหลือเยอะไหมครับ
เป็นไรพ่อ
เออ อืม พรุ่งนี้เขาจะมาเก็บตังค์ พ่อไปกู้เงินเข้ามาลูก ยังไม่รู้เอาที่ไหนให้เขาเลย
ไม่เป็นไรพ่อเดี๋ยวผมจะช่วยหางานพิเศษช่วยเอง
เออดีว่ะลูก มันต้องอย่างนี้สิว่าลูกพ่อ ขอบใจเองมากเว้ย
ได้พ่อไม่มีปัญหา